ดวงการเงินโชคลาภและเลขมงคลของคนเกิดพุธกลางวันในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับในการดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดพุธกลางวันในเดือนพฤศจิกายนครับ
สำหรับตอนนี้นะครับคุณเต้พลังใจก็มีคอนเทนต์ใหม่นะชื่อว่าคุยแชร์พลังใจครับก็สำหรับคนที่อยากจะมาคุยนะให้คอมเมนต์หรือว่ามารับฟังในเรื่องของสายมูในเรื่องของความเชื่อเรื่องต่างๆที่ทั้งข้อสงสัยหรือถ้าใครอยากรู้อะไรก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ได้สามารถที่จะส่งเรื่องราวให้กับคุณเต้พลังใจได้และได้มาช่วยกันตอบช่วยกันหาทางแก้ช่วยกันให้คำตอบในช่องทางนี้ได้เลยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
เอาละครับเรามาดูกันว่าการเงินโชคลาภและเลขมงคลของคนเกิดพุธกลางวันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรามาเริ่มที่ การเงินก่อนดูซิว่าการเงินอดีตเป็นอย่างไร ในเรื่องของการเงินไพ่ขึ้นในเรื่องของความสุขสบายนะมันเป็นในเรื่องของการที่จับจ่ายใช้สอยที่เราเคยใช้มันก็ค่อนข้างที่จะมีความสมดุลเหมือนกันในอดีตของตัวเราแม้ว่ามีเรื่องของพื้นฐานในเรื่องของการเงินค่อนข้างไหลเวียนดีและมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนักนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นว่ามันก็ยังมีมาบ้างนะในเรื่องของการที่เริ่มต้องลงทุนเริ่มต้องมีการบริหารจัดการมีความเติบโตในเรื่องของการเงินของตัวเราเนี่ยที่มากยิ่งขึ้นแต่มันก็อยู่ที่การตัดสินใจของตัวเราอย่าเพลิดเพลินกับการใช้เงินมากจนเกินไปทำให้เกิดผลร้ายกับตัวเองนะครับ อนาคตล่ะอนาคตไพ่ขึ้นว่าเมื่อเราระวังแล้วเนี่ยหากเราไม่ระวังในเรื่องรายจ่ายหรือว่าในเรื่องของการถูกใช้จ่ายออกไปหรือว่าการสูญเสียเงินการเกิดหนี้สินจากปัจจุบันของตัวเราที่จะต้องคอยดูคอย จัดสรรให้ดีเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขาดดุลในอนาคตของตัวเราซึ่งมันเป็นสัญญาณนะสัญญาณเตือนภัยของตัวเราแล้วว่าในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของการบริหารจัดการการเงินในปัจจุบันของตัวเราต้องคอยดูคอยประคบประหงมอย่างดีในช่วงนี้ให้มากนะครับอ่ะเรามาดูซิว่าในเรื่องของการเงินนะในปัจจุบันมีสิ่งที่ อะไรเกิดขึ้นอีกบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าสิ่งที่เกิดในเรื่องของการเงินของตัวเราอย่างที่บอกว่าอ่ามันเกิดในเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่เราใช้จ่ายนะในเรื่องของการที่เราต้องบริหารให้ดีมีเรื่องรายจ่ายต่างๆที่มันเพิ่มมากขึ้นเข้ามาแต่ส่วนใหญ่ๆแล้วเป็นเรื่องของการช้อปปิ้งออนไลน์การไปซื้อของการที่เราใช้เงินหมดไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะซะเยอะดังนั้นมันต้องมีการมาตรวจสอบมาดูแลในเรื่องของการเงินของตัวเราเนี่ยไม่ให้เกิดปัญหาที่มันมากยิ่งขึ้นหรือว่าการจัดการการจัดสรรการเงินของตัวเราเนี่ยให้มันมีความมั่นคงที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมจะได้ไม่เกิดปัญหาที่เพิ่มพูนมากกว่าเดิมด้วยเช่นกันอ่ะแล้วดูซิว่าในเรื่องของการเงินเราจะจัดการอย่างไรไม่ให้มันเกิดความขาดดุลในอนาคตล่ะดูซิ อย่างแรกไพ่ขึ้นในเรื่องของการ ต้องมีการเก็บออมในเรื่องของการเงินนะในเรื่องของการที่บางอย่างเรามีความอยากได้อยากมีอยากเป็นที่มันเกินความจำเป็นเนี่ยก็ต้องอ่าไม่ใช่ว่าจะตัดไปเลยแต่ว่ามีการจำกัดในเรื่องของวงเงินในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆให้มีความเป็นระบบระเบียบที่มากยิ่งขึ้นนะโดยอิงในเรื่องของรายรับของตัวเราและเราจะจัดการจัดสรรการเงินของตัวเราอย่างไรไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตนั่นเองนะครับอ่ะอย่างที่สองอย่างไรอย่างสองไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าการจัดการนะดูของเสียของพังในบ้านดูของเสียของพังที่มันต้องมีเรื่องของรายจ่ายที่มันเพิ่มเติมที่เราไม่สามารถที่จะอ่าไปหยุดหรือไม่ทำได้นะเพราะว่าเป็นเรื่องของเสียของพังที่ต้องใช้จ่ายแต่ว่ามันก็ไม่ถึงขั้นหนักอะไรขนาดนั้นแต่เป็นการบริหารจัดการให้มันเรียบร้อยมากกว่านะครับอย่างที่สามไพ่ขึ้นในเรื่องของ การที่เราไปลงทุนอะไรบางอย่างในช่วงนี้ ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้แต่เป็นสิ่งที่เราต้องรอบคอบแล้วก็ต้องระวังและเกิดจากการศึกษาเรียนรู้นะดังนั้นแล้วเนี่ยการลงทุนมันย่อมเกิดความเสี่ยงแต่มันเกิดเงินเกิดทรัพย์ของเราในอนาคตได้ด้วยเช่นกันแต่ว่าหากไม่มีการศึกษาหากไม่ดูให้ดีมันก็ไม่เกิดการสูญเสียการเงินได้ในอนาคตอยู่ด้วยเช่นกันดังนั้นก็ต้องระวังระวังเอาไว้ให้ดีก็แล้วกันนะครับอ่ะดูซิว่าเทพเทวานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการมูในเรื่องของ เงินของตัวเรานะเรื่องของการเงินเนี่ยจะทำยังไงได้บ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของความใจเย็นมากกว่าแล้วก็การมูของตัวเราเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการปฏิบัติบูชามากกว่าการนั่งสมาธิการเจริญจิตภาวนาหรือการสวดมนต์เนี่ยก็จะช่วยทำให้จิตใจเรานิ่งสงบและทำให้เราเกิดสติในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนะในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเรื่องของเทพเทวาเนี่ยท่านจะมาช่วยหรือมีพลังบารมีที่มันเชื่อมโยงถึงกันนะเทพเทวาประจำตัวหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือบูชาเนี่ยก็จะช่วยเหลือนะเพราะให้ขึ้นไปในเรื่องของพญายมราชคือในเรื่องของกรรมในเรื่องของสิ่งที่เราเกิดจากการกระทำของตัวเราเองนะไม่ต้องไปมูที่ไหนไกลมูกับตัวเองนี่แหละในการสวดมนต์ในการนั่งสมาธิเพื่อจะเจริญจิตภาวนาให้เกิดทรัพย์ให้เกิดเงินเกิดทองได้กับตัวเราเองนะครับไพ่เตือนอะไรบ้างดูซิไพ่ขึ้นเป็นพระพฤหัสไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการกระทำของตัวเราไพ่ขึ้นในเรื่องของอนาคตที่ดีเกิดจากการกระทำในปัจจุบันของตัวเราไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากในเรื่องของการเงินจะค่อยๆฟื้นคืนจากการกระทำของตัวเราดังนั้นเมื่อเราทำปัจจุบันให้ดีในการจับจ่ายใช้สอยในการบริหารการเงินให้เกิดความมั่นคงความมั่งคั่งก็จะเกิดในอนาคตได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินของคนเกิดพุธกลางวันเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจริงๆมันไม่ถึงกับแย่ในเรื่องของการเงินแต่อยู่ที่ว่าเราต้อง ระวังตัวแล้วก็เก็บเงินเก็บทองให้ดีก็แล้วกันนะครับ โอเคเรามาดูต่อนะในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะโชคลาภของคนเกิดพุธกลางวันเนี่ยจะมีไหมจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูที่ว่า อดีตเป็นอย่างไรเรื่องของโชคลาภอดีตเรื่องโชคลาภไพ่ขึ้นเป็นพญานาคนะคล้ายๆไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรูปักษ์หมายถึงเรื่องของโชคลาภที่มากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรา ได้พลังงานบางอย่างกับท่านมา ทั้งบางคนอาจจะไปในเรื่องของการไปขอพรไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอกับพญานาคมาก็มีความเป็นไปได้นะครับอ่ะปัจจุบันล่ะปัจจุบันไพ่ขึ้นไปพญานาคอีกหนึ่งครั้งเห็นไหมค่อนข้างชัดเจนว่าจะได้รับพรจากพญานาคแต่มันเหมือนต้องแลกอะไรบางอย่างมาด้วยกันหนึ่งอย่างที่จะเป็นสัญญาณที่เกิดขึ้นได้นะนั่นเป็นในเรื่องของบุญภาวาสนาส่งสองคือเป็นในเรื่องของการแลกเปลี่ยนนะ รวมไปถึงในเรื่องของการบนบานศาลกล่าวรวมไปรวมไปถึงในเรื่องของการที่อาจจะมีความเจ็บป่วยแทรกมาด้วยกับเรื่องของโชคลาภของตัวเราอนาคตล่ะอนาคตก็ไพ่ก็ขึ้นเป็นพญานาคอีกแล้วนะพญานาคสามใบเลยนะค่อนข้างแปลกมากสำหรับคนเกิดพุธกลางวันดังนั้นในช่วงนี้เป็นไม่ได้ก็ลองไหว้ในเรื่องของพญานาคดูนะลองเสริมบุญเสริมบารมีเสริมโชคเสริมลาภกับพญานาคเพราะสัญญาณมาค่อนข้างชัดเจนนะพอไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพญานาคทั้งนั้นเลยดังนั้นหากใครเป็นลูกหลานของพญานาคคนเกิดพุธกลางวันก็จะทำให้เสริมดวงเสริมโชคลาภในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับอ่ะดูซิว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่จะมีนะมียังไงบ้างดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของการสื่อสารการที่ได้ท่านมาปกปักรักษาไพ่ขึ้นสื่อสารหมายถึงว่าอาจจะไปทั้งคนที่ขอพรแล้วคนที่ยังไม่ขอพรก็ลองไปขอพรกับ พญานาคดูนะใกล้บ้านที่ไหนอย่างไรองค์ไหนที่มีญาณสัมผัสรู้สึกดีรู้สึกถูกชะตากับที่นี่ก็ไปที่นั่นในเรื่องของพญานาคได้หมดเลยนะครับอ่ะดูซิว่าเรา เราควรจะปฏิบัติตนอย่างไรในเรื่องของโชคลาภให้มีมากยิ่งขึ้น อย่างแรกไพ่ก็ให้ทำความเข้าใจก่อนในเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของบุญบารมีของแต่ละบุคคลเนี่ยจะได้มาไม่เหมือนกันดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของโชคลาภก็จะมีมาในลักษณะแบบนี้ดังนั้นแล้วเนี่ยเราทำจิตให้ผ่องใสทำจิตให้เป็นบุญนะในเรื่องโชคลาภในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะช่วยเหลือตัวเราได้ด้วยเช่นกันนะครับอย่างที่สองไพ่ขึ้นในเรื่องของวิบากกรรมนะไพ่ขึ้นเป็นภรรยาคุดหมายถึงว่าคือในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราเป็นเนี่ยบางอย่างมันก็ต้องเสริมดวงด้วยนะไม่ใช่ว่าเรื่องโชคลาภมันจะมาแต่เราไม่สร้างบุญมันก็จะขัดกันนะขัดพลังงานกันมันทำให้เรื่องโชคลาภมันก็ไม่ได้เต็มที่ด้วยนะครับอย่างที่สามไพ่ขึ้นในเรื่องของจิตใจความศรัทธาแล้วก็ความยินดีเหมือนเราต้องเปิดใจเพื่อรับพลังงานเปิดใจเพื่อรับพลังบุญเปิดใจเพื่อที่จะรับทรัพย์รับโชคลาภเข้าหาตัวเองดังนั้นหากเราไม่เปิดใจสิ่งเหล่านี้มันก็จะหมุนเวียนหรือผ่าน เข้าหาตัวเราได้ยากนะครับอันดูซิว่าแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของพญานาคเนี่ยท่านจะสื่ออะไรบ้างโอ้ขึ้นเป็นงูอีกแล้วนะเห็นไหมไม่ได้ไม่ได้เซตไพ่เลยนะบอกเลยว่าชัดเจนมากๆเลยในเรื่องของพญานาคดังนั้นเนี่ยให้เราไปสื่อจิตสื่อใจกับท่านและท่านจะทำให้เราเกิดความสมหวังในทุกๆเรื่องในเรื่องโชคลาภในเรื่องของการเงินและเราจะได้รับพรที่มีความมงคลเกิดขึ้นเกิดความศรัทธาในจิตในใจของตัวเราได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้างปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของพญานาคอีกแล้วเห็นไหมคือต้องบอกแบบนี้ว่าในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะในเรื่องของการบูชาเราไม่สามารถที่จะไปบังคับให้ใครเชื่อได้นะสำหรับคนเกิดพุธกลางวันเนี่ยมันก็พูดยากเหมือนกันนะแต่ว่าให้เราลองเปิดใจดูก็แล้วกันในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์การที่เราได้ไปบูชาเกิดความศรัทธาไม่ได้มาจากคำพูดของผมแต่มันจะมาจากสิ่งที่เราได้ประสบพบเจอหรือประสบการณ์ที่เราได้ประพบประสบพบเจอไม่ว่าจะเป็นเทพองค์ไหนอย่างไรก็ตามนะอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็อยู่ที่ความศรัทธาอยู่ที่การสร้างบุญสร้างบารมีก็ขอเตือนย้ำในเรื่องเหล่านี้เอาไว้นะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของโชคลาภของคนเกิดพุธกลางวันเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะดังนั้นเทพเทวาหนุนนำให้เกิดโชคเกิดลาภเป็นพลังใจให้นะครับ
เลขมงคลของคนเกิดพุธกลางวันในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไรปั๊บ สำหรับเลขมงคลนะครับคนเกิดพุธกลางวันคือเลขเจ็ดเลขห้านะครับแล้วก็เลขหกเลขสองเลขเจ็ดเลขห้าเลขหกเลขสองคือเลขมงคลนะหรือ lucky number ของคนเกิดพุธกลางวัน